ระหว่างเราทำเมนูไก่ต้มโค้กนะครับ ระหว่างรอที่ไก่ต้มอยู่นี่นะเดี๋ยวเรามาจับปลากันเดี๋ยวจะทำเมนูเป็น ห่อหมกปลานะครับ หรือว่าทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าแอปปลานะครับ จะใช้ปลาที่ผมเลี้ยงไว้เองนะครับนี่ฮะท่านผู้ชม กำลังปล่อยน้ำออกนะครับ อันนี้ปลาที่เลี้ยงไว้เองนะครับ จะใช้ เฉพาะปลาที่ตัวเล็กๆนะฮะมาทำเป็นแอปนะครับ หรือว่าทำเป็นห่อหมกมาท่านผู้ชม เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ ปลานี่ผมเลี้ยงไว้แบบ ผมเอาขึ้นมาจากบ่อธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงไปบ่อธรรมชาตินะครับ เอาแบบตัวเล็กๆมาทำเป็น หมกนะฮะเป็นห่อหมก ผมจะทำให้ออกแบบทางเหนือนิดนึงนะครับ ให้แบบคล้ายๆทางเหนือนิดนึงนะฮะจะไม่ได้ ออกแบบทางอีสานเท่าไหร่นะครับ ครับ นี่มีทั้งเต่ามีทั้ง ตะภาพน้ำนะครับ แล้วก็มีปลาดุกด้วยนะจะเป็นพวก ปลาสลิดจะใช้ลูกปลาสลิดนะฮะมาทำเป็นห่อหมก
Okay.
เอ๊ท่านผู้ชม เต่านะครับ อันนี้โดนรถทับนะฮะท่านผู้ชมกระดองแตกเลยนะผมเอามาเลี้ยงไว้นะครับนี่นะฮะ จะย้ายบ่อเขามาไว้ฝั่งนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวบ่อเนี้ยผมจะไว้ พอดีกบอะ เริ่มไข่แล้วนะครับผมจะเอาลูกกบมาไว้บ่อนี้นะฮะ นี่ท่านผู้ชม จะย้ายมาบ่อนี้นะครับ ย้ายบ่อย้ายบ่อ รวมถึงจะย้ายปลาดุกมาไว้บ่อนี้นะครับปลาดุกผมเป็นปลาดุกที่ผมไถ่ชีวิตมานะครับผมไม่ได้ เลี้ยงไว้กินนะครับนี่นะปลาดุก ไซส์ใหญ่นะครับ นี่ก็อันนี้ก็ มาก็กระดองแตกกันนะฮะนี่นะ เราจะข้ามถนนแล้วโดนรถทับกระดองแตกนะฮะ ย้ายบ่อ ไป อันนี้เป็นเต่านานะฮะท่านผู้ชม มันจะมีตะภาพด้วยตะภาพนี่เขาขุด เขาหมกตัวอยู่ในดินนะฮะ นี่ก็เต่านะฮะตัวนี้ค่อนข้างที่สมบูรณ์เต่านาเช่นกันนะครับ แล้วผมก็มีเต่างับหรือว่าเต่าฮับนี่นะฮะก็ปล่อยเขาอยู่ตามธรรมชาตินะครับดูไซส์ปลาดุกท่านผู้ชมใหญ่มาก กล้องชัดไหมกล้อง ชัดอยู่เนาะนี่นะฮะ ย้ายเขาก่อนนะครับ ไซส์นี้ น่าจะมี2 โล ใหญ่มากนะครับ ย้ายบ่อย้ายบ่อ นี่ครับ นี่ผมเลี้ยงเขาไว้เฉยนะครับผมไม่ได้เลี้ยงไว้แบบ ไว้ทานไว้กินนะฮะ อ้าว มาก นี่ครับ ไป นะครับนี่ครับ ผมก็จะทำบ่อแบบ ให้ดูเป็นเหมือนธรรมชาตินะครับบ่อ ถึงจะเป็นบ่อปูนก็จริงแต่ผมมีดินมีอะไรนะฮะมีดินมี ต้นไม้มีข้าวมีอะไรด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมีบ่อหอยเชอรี่สีทองบ่อหอยขมนะฮะ ผมว่าจะทำเป็นแบบบ่อกุ้งเต้นด้วยนะฮะกุ้งฝอยท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาคัด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่นิดนึงฮะ เดี๋ยวจะเอาลงเป็นบ่อธรรมชาตินะครับ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ใหญ่นิดนึง เขาอยู่บ่อธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่บ่อดินเนี่ยเขาจะโตเร็วกว่าเยอะเลยนะฮะอย่างเงี้ยเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับ โตช้าท่านผู้ชม ค่าที่จะโตช้า พอดีว่าผมเนี่ย ลอกบ่อใหม่นะขุดบ่อขยายบ่อนะฮะก็เลยต้องเอาขึ้นมาไว้บ่อปูนก่อนนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวตัวเล็กๆอย่าง ไซส์อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชม ไซส์เล็กๆ เนี่ยไซส์เล็กอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะนำไปทำเป็นห่อหมกให้ได้ชมกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวขอจับปลาก่อนนะครับโอเคบอก เดี๋ยวไปทำเมนูห่อหมกแล้วก็รวมถึงเมนู ไก่ต้มโค้กด้วยนะฮะที่ทำไว้ พอได้เดี๋ยวเราไปชมหน้าตานะครับ